น้อง พี่ซื้อ Pumpkin มาแล้วเนี่ย มีอะไรพิเศษให้พี่ปะ
มีดิพี่
พัมคินแจกหนักจัดเต็มปี 2 เพียงซื้อเครื่องมือช่างพัมคินลุ้นรับโชคทุกเดือน มูลค่ากว่า 2 ล้านบาท วันนี้ถึง 25 ธันวาคม 2567 พัมคินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง
ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมาของใหญ่นะครับ ของ Pumpkin นะครับ นี่คือ Air Compressor นะครับ หรือปั๊มลมรุ่น Extreme ของ Pumpkin นะครับ ตัวเร็วแรงจริง ๆ เลยนะครับ ชื่อรุ่นนะครับ PTT-X4 HP60 นะครับ หรือ search ได้ง่ายนะครับ 31554 ที่ผมบอกว่าเร็วแรงเพราะว่าตัวนี้นะครับ 4 แรงม้า เห็นอย่างนี้นะครับ มอเตอร์ 2 ตัวนะครับ 1,490 วัตต์คูณ 2นะครับเท่ากับ 4 แรงม้า เพราะว่า 1 แรงม้าถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณ 700 นิดๆ1,400ก็เท่ากับ 2 แรงม้า คูณไป 2 ตัวนะครับ2แรงม้า 2 ตัวก็เป็น 4 แรงม้านะครับแรงมากกับปั๊มลมถังขนาด 60 ลิตร แล้วก็ Air Flow ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 620 ลิตรต่อนาทีเลยนะครับอันนี้คือหน้าตาคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูแล้วกันว่าตัวนี้มันสูงยาวเท่าไหร่นะเผื่อใครไปวาง เริ่มแรกนะความสูงอยู่ที่ประมาณ 58 เซนติเมตรความยาวคร่าวๆนะครับผมวัดคร่าวๆนะอยู่ที่ประมาณสัก 70 เซนแล้วก็ความหนานะครับความกว้าง 33 หรือ 34 เซนก็ลองไปคำนวณดูว่ามันไปวางในพื้นที่ของคุณได้หรือเปล่า แต่ผมมองว่าตัวนี้ไม่ได้ใหญ่โตกว่าตัว 50 ลิตรที่ผมเคยรีวิวเลยนะครับตัวเมกะตันอะไรตัวนั้นนะตัวไม่ใหญ่กว่าเดิมเลย แต่ว่าความแรงเนี่ยเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณเปิดกล่องมาคุณจะเจอแบบนี้เลยนะครับคุณก็จะเจอล้อนะครับ4ล้อนะครับเนี่ยผูกมาอย่างนี้เลย ล้อเป็นแบบนี้ เนี่ยล้อเป็นแบบนี้ เป็นพลาสติกนะครับแล้วก็ตรงตัวล้อเนี่ยเป็นยางแข็งๆแต่อันนี้ผมจะไม่ใส่ล้อให้ดูนะเพราะใส่ล้อมันจะสูงขึ้นไปอีกนะครับที่ผมวัดนี่คือตอนยังไม่ใส่ล้อนะครับแต่ตัวนี้ดีอย่างหนึ่งคือล้อเนี่ยเขาให้มา4ล้อเลยถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยจะให้มาแค่2ล้อเนี่ยให้มา4ล้อเลยก็จะลากง่าย แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เขาให้มานะครับนั่นก็คือตัวกรองอากาศ เนี่ยให้กรองอากาศมา4ตัวเลย กรองอากาศนะครับก็จะมาใส่ตรงนี้ทุกอันเลยนะครับแบบนี้ผมลองใส่ให้ดู เนี่ย ใส่เข้าไป ส่วนใหญ่กรองอากาศพวกนี้นะครับโดยประมาณปีนึงค่อยเปลี่ยนก็ยังได้หรือ6เดือนก็ได้ถ้าใช้หนักๆหรือว่าพื้นที่ที่คุณใช้งานเนี่ยมีฝุ่นเยอะนะครับก็6เดือนก็เปลี่ยนได้กรองพวกนี้ก็มีขาย เนี่ยก็ใส่หมดเลยนะ4ตัวนะครับอันนี้เป็นป้ายที่ติดอยู่ที่ตัวเครื่องนะครับปั๊มลมนะครับเป็นประเภท oil free ก็คือไม่ต้องใช้น้ำมันแล้วก็ทำงานได้เงียบนะครับสำหรับปั๊มลม oil free นะเหมาะมากกับการใช้งานตามบ้านหรือว่าใครที่ไปใช้งานแบบจริงจังก็สามารถใช้ได้นะเพราะว่าปั๊มค่อนข้างใหญ่นะครับ60 ลิตรใช้ไฟ220 โวลต์นะครับเครื่องนะครับ4แรงม้า 1,490 วัตต์คูณ2ความเร็วรอบนะครับของตัวมอเตอร์นะ 2,850 รอบต่อนาทีนะครับเร็วมากจ่ายลมนะครับ 120 ลิตรต่อนาที แรงดันสูงสุดที่ทำได้นะครับคือ 8 บาร์ อันนี้คือโอเคนะเพราะว่าตั้งแต่ผมใช้ปั๊มลมมาก็ไม่เคยใช้เกิน 8 บาร์ 8 บาร์นี่ก็คือใช้พวกเครื่องยิงตะปูตัวใหญ่พวกยิงปูนยิงอะไรก็เพียงพอนะครับสบายๆแล้วก็ปั๊มลมขนาด 60 ลิตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่ 41 กิโลนะครับอันนี้ดูที่ตัวมอเตอร์ก่อนนะครับมอเตอร์สีสวยมากเนี่ยมอเตอร์นะครับตัวนี้ก็คีบระบายความร้อน นะครับเนี่ยสวยๆนะมีท่อสวยสวยสวยมากนะครับด้านหน้าเป็นพัดลมนะครับระบายอากาศนะแล้วก็มีข้อเป็นสีส้มนะครับ นี่ใส่ กรองอากาศเรียบร้อยนะ4ตัว แล้วก็ตัวฐานของตัวมอเตอร์เนี่ยนะครับก็จะมียางรองแบบนี้กันสะเทือนแล้วก็ไม่ทำให้เกิดเสียงดังด้วย แล้วก็ทางในคู่มือเนี่ยเขาบอกไว้พวกวาล์วต่างๆ ที่เขาตั้งไว้เนี่ยอย่าไปเปลี่ยนค่าหรือไปตั้งเองนะครับถ้าเกิดอยากเปลี่ยนจริงๆเนี่ยให้ติดต่อกับทางบริษัท เพราะว่าถ้าเกิดไปเปลี่ยนเองเนี่ยค่าที่เขาตั้งไว้สมบูรณ์แล้วเนี่ยมันอาจจะผิดเพี้ยนแล้วก็ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยเสียหายได้นะครับอันนี้เขาเตือนไว้ในคู่มือเลยนะครับตรงนี้เป็นจอมีตัวเลขนะเดี๋ยวค่อยว่ากันตัวนี้เป็น safety valve นะครับเมื่อลมมันเกินเนี่ยนะครับมันจะระบายออกตรงนี้เอง หรือเราจะดึงออกก็ได้นะครับแล้วก็มีหัวออกขนาด1/4 นิ้ว ตัวนี้ตัวปรับว่าจะให้ออกกี่บาร์กี่อะไร แล้วก็ตัวนี้เป็นหัวแบบปลดเร็ว นะครับเป็นหัวแบบปลดเร็วของพัมกินเลยนะเท่ดีนะครับเท่ดี อันนึงคือบอกปริมาณลมนะครับ อีกอันนึงคือบอกปริมาณของแรงดันที่จะปล่อยออกไปนะครับว่ากี่บาร์ลักษณะของจอเนี่ยเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองเปิดดูจะได้ดูว่าอันไหนคือแรงดันลม อันไหนคือจำนวนบาร์ที่เราปล่อยนะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวสายไฟนะครับเป็นปลั๊ก3ขาแบบนี้นะครับยาวประมาณสักเมตรหนึ่งนี่ตรงนี้มีสวิตช์เปิดปิดเครื่องนะครับอยู่ตรงนี้ พอเสียบปลั๊กปุ๊บนะครับเลขตรงนี้จะขึ้นก็คือ220โวลต์มันจะมีขึ้นมีลงไปเรื่อยๆนะครับปกตินะเมื่อกี้เสียบอยู่ที่ประมาณ217นะไม่น่าเกินนี้นะเพราะไฟบ้านเรามันอยู่ที่220นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดบ้านใครไฟไม่ค่อยเสถียรเนี่ยก็มาเช็คตรงนี้ได้จะได้รู้ว่าเอ้ยปั๊มมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ยบางทีมันไฟมันอาจจะไม่พอผมตั้งกล้องนะครับจากด้านบนนะฮะอาจจะสั่นนิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวตอนเปิดปั๊มเนี่ยมันอาจจะมีการสั่นแล้วก็เดี๋ยวผมจะจับเวลาไปด้วย60 ลิตรที่เขาบอก45 วินาทีเนี่ยจะจริงไหมนะครับอาจจะมีขาดมีเกินบ้างนะครับเล็กน้อยนะครับอยู่ที่กำลังไฟของเราด้วยตอนนี้ผมเปิดวาล์วตัวนี้นะเนี่ยลมออกหมดละเข็มเนี่ยอยู่ที่ศูนย์หมดเลยนะครับทั้งคู่ไม่มีลมในถังแน่นอนเดี๋ยวผมจะผลักตัวนี้นะครับเนี่ยสวิตช์ตัวนี้ผลักไปเครื่องจะทำงานนะแล้วผมก็จะเปิดการจับเวลานะครับ1 2 3เริ่มนะครับ เริ่มนะ เสียงเงียบมากนะครับ 55นะครับมันตัดตอน55วิก็ยังถือว่าเร็วมากนะครับนี่55วิแล้วตัดเลยนะครับแล้วก็เข็มตัวนี้อยู่ที่8บาร์พอดีเป๊ะเลยเวลาลมเต็มถังนะครับเข็มจะอยู่ประมาณนี้ทั้งคู่เลยนะครับใกล้เคียงกันผมจะลองปรับตัวนี้นะครับนี่ปรับตัวแดงนี้ว่าจะให้ลมเนี่ยออกกี่บาร์ ตัวนี้คือน่าจะสูงสุดแล้ว8บาร์นะครับนี่บิดสุดแล้ว ผมคลายนะครับ เห็นไหมครับยิ่งคลายยิ่งลด ไปเรื่อยๆ เนี่ย เพราะฉะนั้นเราจะใช้พ่นสีหรือว่าจะยิงตะปูลมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับดูที่เกตัวนี้นะครับว่าเราจะลดได้กี่บาร์นะเนี่ย ลดได้ถึง2บาร์เลยแล้วก็เร่งเข้าไปนะครับเห็นไหมครับเข็มนี้จะขยับเดียวเข็มนี้จะเป็นปริมาณลมจะไม่ขยับนะครับ เนี่ยเราจะใช้กี่บาร์ก็ว่าไปเนี่ย แต่สูงสุดคือ8บาร์โอเคนะสรุปก็คือเข็มตัวนี้นะครับบอกปริมาณของลมที่จะจ่ายออกไปนะครับว่ากี่บาร์ส่วนตัวนี้คือปริมาณลมที่มีอยู่ในถังไม่ต้องดูเป็นตัวเลขก็ได้ครับดูเขาเรียกองศาของเข็มแล้วกันว่าอยู่ประมาณเนี้ยถ้ามองเป็นนาฬิกาอยู่ประมาณสักเลข1นะครับเราก็จะใช้งานได้แบบสบายๆแล้วสังเกตง่ายๆอันนี้ตัววาล์ว 1/4 นิ้วเนี่ยนะครับผมใส่ตัวอะแดปเตอร์3ทางฝั่งหนึ่งนะครับสายตัวนี้ผมใส่กับตัวยิงลมปกติส่วนอีกสายหนึ่งตรงนี้ผมใส่กับเครื่องยิงตะปูตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลอง test ผมจะยิงลมเปล่าๆเนี่ยลมออก8บาร์เนี่ยจะใช้เวลากี่วินะครับก่อนที่เครื่องจะทำงานอีกหนึ่งครั้งนะครับตอนนี้เครื่องเนี่ยเปิดเป็น auto หมายความว่าถ้าเกิดลมมันขาดปุ๊บมันจะทำงานทันทีผมเปิดวาล์วลมก่อนนะครับนี่นะครับเปิดปุ๊บลมเข้ามาในสายนี้แล้วนะครับ1 2 3โหแรงมาก แรงแบบแรงมากมือแบบมือถอยเลยนะครับ นี่กดอย่างเดียวนะครับกดประมาณ9วินาที แล้วตอนเราดูนะครับมันทำงานกับ เรียบร้อย นี่ใช้แบบเต็มเหนียวเลยนะครับคือปล่อยเหมือนปล่อยฟรีเลยนะครับประมาณ9วินาทีเสร็จแล้วนะครับมัน regen กลับนะครับ regen ลมกลับเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก15วินาทีทีนี้ผมจะรอนะครับฉีดตัวนี้ยาวไปเรื่อยๆเลย1นาทีกดตลอด1นาทีกับลมสูงสุดนะครับ8บาร์ระหว่างความเร็วของลมที่ออกไปกับความเร็วที่มันจะปั๊มคืนเนี่ยมันทันไหมภายใน1นาทีนะครับน่าสนใจนะไปนะครับ1 2 3 1นาทีนะครับ อ้าวอันนี้ได้ได้มากกว่าเดิมนะครับ14วินะครับอันนี้ แต่กดเท่าเดิมนะครับเนี่ยกดสุดเท่าเดิม นี่ยังฉีดอยู่นะครับ หยุด นะ1 นาทีนะหยุดแล้วนะครับ แต่เราฟังเสียงนะครับมันปั๊มอีกไม่กี่วิ อีกไม่กี่วิเองนะครับสุดยอด ที่ผมจะให้คุณดูก็คือตอนที่ผมกดเนี่ยปั๊มลมเนี่ยมันจะถอยไปจนถึงจุดที่มันจะปั๊มอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับเสร็จแล้วเข็มนิ่งเลยครับเพราะว่าเครื่องปั๊มทันกับลมที่ออกโอ้โหผมให้ดูเลยเด็ดมากอันนี้ฝนตกนะเสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับให้ดูที่เข็มนี้เลยนะครับผมจะกดนี้ไปด้วยนะครับไอ้เข็มเนี้ยมันมาอยู่ประมาณครึ่งๆเนี่ยตรงๆประมาณ12 นาฬิกาเนี่ยแล้วมันไม่ขยับอีกเลยนะครับเพราะว่าลมมันปั๊มทันนะครับลองดูนะครับ1 2 3ดูนะตอนนี้เครื่องยังไม่ปั๊มนะครับ เนี่ยมันถอยไปเรื่อยๆนะครับ ปั๊มลมทำงานแล้ว ตอนนี้ปั๊มลมทำงานเห็นไหมครับเข็มไม่ไปไหนแล้วครับ ยังกดอยู่นะครับ ถ้าผมปล่อยนิ้วนะครับ นะครับลมเข็มจะมานะครับพอผมใช้ปุ๊บ เห็นไหมครับ เข็มนิ่งเลยนะครับ สุดยอดอ่ะ เนี่ยแล้วเป็นอย่างเงี้ยได้ตลอดเลยนะครับเป็นนาทีเลยนะครับดูดิ ดู ปล่อยปุ๊บปั๊มต่อ พอกดใช้ปั๊มทัน สุดยอดครับ เดี๋ยวผมจะลองหาอีกอันนะถ้ามีอีกอันผมจะลองยิง2อันพร้อมกันนะครับแต่ตอนนี้นี่คือผมบอกได้เลยว่าตัวนี้เป็นปั๊มลมตัวหนึ่งที่ปั๊มได้เร็วมากๆนะครับเร็วแบบก้าวกระโดดเลยนะ โอ้เหลือเชื่อครับอันนี้ยอมเลย อันนึงผมใส่กับเครื่องพ่นสีนะครับนี่กาพ่นสีแบบนี้อะไรก็ตามนะครับที่ต่อกับวาล์วเนี้ยวาล์วที่เป็นเซน1/4เนี่ยตัวนี้จะลมออกเต็มตลอดนะครับก็คือ8 บาร์นะครับไม่เหมือนกับวาล์วตัวนี้นะวาล์วตัวนี้จะสามารถปรับแรงดันลมที่จะปล่อยได้นะครับแต่วาล์วตัวนี้คือปล่อยเต็มเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะใช้ยิงลมแล้วก็กาพ่นสียิงพร้อมกันดูซิว่าไอ้นี่มันจะรับไหวไหมนะครับผมสนุกแล้วยิงทั้งคู่นะครับดูที่นิ้วผมแล้วกันว่ากดจริงไหมนะครับ1 2 3ครับลมหายเร็วมากนะครับ ปั๊มแล้วครับ ปั๊มแล้วครับดูทันไหม เข็มมีลงนะครับแต่ช้ามากครับ ลงแบบลงช้ามากโอ้แล้วกว่าจะหมดถัง คุณพ่นไปเถอะเนี่ย พ่นสบายเลย เนี่ย ไม่รู้จะพิสูจน์ยังไงนะแต่ปั๊มไอ้พวกกาพ่นสีเนี่ยจริงๆเราใช้แค่ไม่น่าเกิน4บาร์นะ 3-4 บาร์นี่ก็แรงแล้วนะเมื่อกี้นี่คือ8บาร์นะครับคือออกเต็มตัวฉีดลมก็ออกเต็มนี่คือใช้งานทั่วไปไม่ได้แบบเปิดวาล์วรั่วๆนะครับนี่คือการใช้งานจริงๆคือเอาเครื่องมือที่ใช้งานมาใช้นี่เราลองใช้เครื่องมือ2เครื่องพร้อมกันแล้วเป็นเครื่องมือที่ปล่อยลมตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นกาพ่นสีหรือว่าตัวพ่นลมนะครับแล้วก็กาพ่นสีที่พิเศษเข้าไปอีกก็คือใช้แรงดันลมสูงสุดด้วยนะครับไม่ได้ปรับแบบลมอ่อนๆเพื่อพ่นสีนะครับกรณีการทดสอบ8บาร์ทั้งคู่ว่าง่ายๆนะครับปล่อยลมเต็มที่ผมไม่รู้จะพิสูจน์ยังไงแล้วนะนี่คือ2เครื่องที่ใช้ลมสูงสุดนะครับพร้อมกันนะครับมันก็ยังเอาอยู่ปั๊มลมก็ยังปั๊มทันเพราะฉะนั้นตัวนี้ผม confirm ได้เลยคุณจะเอาไปต่อ 4-5 หัวนะครับใช้งานเครื่องยิงตะปูกาพ่นสีนะครับเครื่องยิงลมบล็อกลมหรืออะไรก็แต่ไม่มีทางหมดถังแน่นอนใช้งานทั่วไปนะนี่ขนาดทดสอบแบบยิงพร้อมกันใช้พร้อมกันแบบต่อเนื่องนะครับมันยังแทบจะไม่ลดเลยเข็มอันนี้คือเป็นปั๊มลมที่ปั๊มเร็วแบบเร็วสุดๆจริงๆนะครับยอมรับเลยเดี๋ยวผมจะลองใช้ฝั่งนี้มั่งนะครับฝั่งที่สามารถควบคุมแรงดันลมได้นะครับตัวนี้เป็นตัวปลดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้หัวปลดเร็วนี้ใส่นะครับดันเข้าไปได้เลยนะครับ ปุ๊บแบบนี้เห็นไหมครับมันจะล็อกให้เลยอัตโนมัตินะครับเวลาออกก็ดันตัวนี้ไปข้างหลังนะครับตอนนี้นะครับวาล์วที่ผมปรับนะอยู่ที่8บาร์ผมจะลองปรับให้มันอ่อนเพราะ8บาร์เมื่อกี้เราเห็นไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ จะลองให้ดูนะว่าที่2บาร์เนี่ยนะครับแรงลมมันเป็นประมาณไหน2บาร์พอ1 2 3เนี่ย2บาร์ ได้ยินเสียงไหม ผมปรับขึ้นนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ4บาร์ ลมจะแรงขึ้นนิดนึง เห็นไหมครับ4บาร์ ปรับขึ้นอีกนะอยู่ที่6บาร์นะครับประมาณนะโดยประมาณนะครับ6บาร์ แค่นี้ก็แรงแล้วนะครับ ฟังเสียง เดี๋ยวเราจะลองใช้งานจริงอย่างเช่นใช้พวกตะปูลมอะไรพวกนี้นะครับผมใส่กับเครื่องยิงตะปูนะครับตัวนี้ใช้ F50 นะครับแล้วก็ผมใส่ลูกตะปูนะครับเบอร์ใหญ่สุดที่ผมมีคือ F45 แรงดันลมนะอยู่ที่6บาร์นะน่าจะเห็นนะครับลองดูนะ เนี่ย6บาร์จมแล้วนะครับ F45 นะครับ F45 เพราะฉะนั้น6บาร์เนี่ยเหลือเฟืออยู่แล้วนะครับลองยิงต่อเนื่องนะครับ เห็นไหมครับสบายแล้วก็ตัวเกจวัดตัวนี้นะครับแรงดันลมเนี่ยใช้ได้จริงนะแล้วก็สามารถสังเกตได้จริงว่าสามารถปรับแรงดันลมสำหรับวาล์วตัวนี้ได้สำหรับตัวปลดเร็วทำให้ตัวปั๊มลมตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้2รูปแบบนะครับก็1ปรับแรงดันลมได้นะครับแล้วก็ใช้วาล์วตัวปลดเร็วตัวนี้หรือจะเป็นแบบที่2ก็คือปล่อยแบบเต็มที่กับตัวท่อเศษ1/4นิ้วคุณจะใส่อะแดปเตอร์พวกนี้ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่คุณเลยตัวนี้คุณอาจจะใช้กับพวกปืนเป่าลมนะครับเอาไว้เวลาทำความสะอาดหรือว่าเคลียร์พื้นที่อะไรพวกนี้เราก็ใช้ฝั่งนี้ปล่อยลมเต็มๆไปเลยนะครับส่วนฝั่งนี้ก็ใช้กับเครื่องมือที่เราสามารถควบคุมลมได้โอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับเจ้าปั๊มลม Extreme ตัวนี้นะครับ4แรงม้านะครับ 1,490 วัตต์คูณ 2 นะครับ คูณ 2 นะ ถังขนาด 60 ลิตรนะครับ ปั๊มเร็วกว่าตัวเก่าที่ผม 50 ลิตรด้วยซ้ำนะครับ ตัวนั้นแค่รวมแล้ว 1,200 วัตต์เท่านั้นเองนะครับ ยังไม่ถึงตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ ตัวนี้คือ 1,490 วัตต์คูณ 2 เข้าไปอีก รวมกันนะ1,200 ตัวนี้รวมกันนะ3,000 แรงกว่ากันแบบหลายเท่าตัวมากนะครับ แล้วก็พิสูจน์ที่เห็นแล้วนะครับ ความเร็วในการปั๊มคืนนะครับเร็วมากนะครับ จากอันนี้เอาตามตัวเลขที่ผมได้นะครับ ก็คือ 55 วินาที จากไม่มีลมเลยนะครับ จนปั๊มเต็มนะครับ 55 วินาทีเท่านั้นนะครับ ปั๊ม 60 ลิตร เร็วมากนะ แรงลมที่มันวิ่งนะครับ 620 ลิตรต่อนาทีนะครับ เร็วจัดๆเลยนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผม confirm เลยว่าเร็วที่สุดเท่าที่ผมเจอมา อย่างตอนที่เราทดสอบนะครับ ปืนยิงลมกับตัวกาพ่นสีพร้อมกันนะครับ เข็มก็แทบจะไม่ลดเลยนะเพราะฉะนั้นเวลาใช้งานจริงๆ ไม่มีทางเลยที่จะปั๊มไม่ทัน ต่อให้ใช้ 2 อย่าง 3 อย่างพร้อมกันเนี่ยเหลือเฟือมากตัวนี้นะครับ ถือว่าพัมกินทำมาได้แบบตอบโจทย์คนที่แบบต้องการลมเยอะๆ แล้วก็กังวลว่าถังมันเล็กไปจะป้อนไม่ทันอะไรเงี้ย ตัวนี้หายห่วงครับ อันนี้ผมยืนยันได้เลย ไม่ต้องไปถัง100ลิตร ไม่ต้องอะไรเลย 60 ลิตรนี่ก็เหลือๆเลย แล้วก็นะครับราคาก็ยังเซอร์ไพรส์ผมอีกนะครับ ผมเปิดราคาดูเมื่อกี้นะครับ อ่ะ เห็นอย่างนี้นะครับ ผมนึกว่าเออแตะหมื่นแน่ๆไว้แรงมันเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็มอเตอร์โคตรแรง 7,990 นะครับที่ผมเจอใน Shopee นะครับ ใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะวางในลิงก์ที่ใต้คลิปนะครับ ลองไปหาซื้อดู ใครที่คิดจะซื้อปั๊มลมสักตัวแล้วแบบเอาแบบตัวจบนะใช้งานง่ายๆ ดูแลรักษาง่ายๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น oil free ไม่ต้องหยอดน้ำมันไม่ต้องอะไรเลย เหมือนอวยนะครับ แต่คือมันดีจริงอ่ะ อันนี้ต้องยอมเลยนะถ้าใครมาถามผมตอนนี้นะครับว่าปั๊มลมตัวไหนน่าสนใจสุดผมก็แนะนำตัวนี้เลย ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ป้อนลมให้คุณได้แบบต่อเนื่องเลยนะครับ ไม่มีจำกัดเลยนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด subscribe ด้วยนะครับไปนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย สุดยอด อันนี้ยอมรับสุดยอด ไปแล้วครับ บ๊ายบาย